ความเสียหายจากไฟป่าเกิดขึ้นมาต่อเนื่องหลายวันนะคะกินพื้นที่หลายกิโลเมตรที่หมู่บ้านสหกรณ์หนึ่งตำบลสหกรณ์อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอแม่ออนและอำเภอสันกำแพงเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าที่เกิดขึ้นได้ค่ะจากความพยายามของเจ้าหน้าที่กับคนในพื้นที่ช่วยกันทำแนวกันไฟจนทำให้ไฟไม่ลุกลามออกเป็นวงกว้างนะคะซึ่งถ้าดูตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบหกกุมภาพันธ์ในอำเภอแม่ออนมีจุดความร้อนแปดสิบเจ็ดจุดค่ะ ที่ผ่านมาทางอำเภอบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อที่จะป้องกันปัญหา ขณะที่ในพื้นที่เองก็ออกกติกาของหมู่บ้านออกมานะคะห้ามไม่ให้คนในหมู่บ้านจุดไฟเผาโดยได้จัดชุดลาดตระเวนเพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าค่ะ
จะมีบางช่วงที่มันข้ามจากเขตอื่นมานะคะ แล้วก็บางช่วงมันก็เกิดขึ้นที่ฝั่งเราเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นฝีมือใครมันจับไม่ได้อะค่ะ ทางหมู่บ้านก็ประชาสัมพันธ์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะนะคะ
อืม
ถ้าจับได้ก็มีความผิดอะค่ะ
หลังจากนี้ไปเรามีการเตรียมพร้อมเฝ้าระวังกันยังไงครับ
ชุดลาดตระเวนค่ะ ของหมู่บ้านค่ะ
จัดเตรียมไว้กี่ชุดยังไงบ้างคะ
จัดเตรียมไว้วันวันละสามสี่คนนะคะ ของของคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ
คือเฝ้า
ที่จะเข้าเข้ามาลาดตระเวนหมู่บ้านในแนวเขตของบ้านสากลหมู่ที่หนึ่ง
นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ย้ำให้ทุกภาคส่วนเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนนะคะรวมไปถึงพื้นที่เปราะบางซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอให้ช่วยกันบูรณาการความร่วมมือถ้าพบไฟป่าขอให้เร่งดับไฟและตรวจสอบปริมาณเชื้อเพลิงในพื้นที่ทำแนวกันไฟเพิ่มเติมโดยได้เร่งประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนค่ะ